ดี๋ยวคลิปนี้ครับรับชม Honda นะประมาณเกือบ สิบ คันนะครับมีตั้งแต่ City เลยนะ สามแสนกว่าบาท มี Civic เอฟ อี ไมล์ สี่หมื่น ครับผ่อนอยู่ หมื่นหนึ่ง กว่าๆแล้วก็มีตัว เอฟ ซี นะครับอยู่หลายคัน เข้ามาไมล์น้อยๆก็มีนะ มีไมล์ สี่หมื่น มีไมล์ ห้าหมื่น รวมถึงนะครับ Accord ที่เป็นตัวไฮบริดนะทั้ง Hybrid Tech แล้วก็ สองจุดศูนย์ ไฮบริดเฉยๆเดี๋ยวพาพี่ๆรับชม Honda อยู่ สิบ กว่าคัน สนใจ Honda คลิปนี้ดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถมือสองที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่าน กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาหนึ่งเสรีไทย หกสิบแปด มีนบุรีกรุงเทพครับคลังรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้สาย H ห้ามพลาดนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมพาพี่ๆมารับชมนะครับรถ Honda สวยๆประมาณเจ็ดคัน จริงๆมีเยอะกว่านี้นะแต่เดี๋ยวพาดูเจ็ดคันนี้ก่อนนะครับจอดอยู่โซนพร้อมใช้ครับนะแล้วก็จะมีโซน A นะมีมีเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับไมล์ประมาณสัก ห้าหมื่น นะครับ หนึ่งจุดแปด อี แอล ปีสิบแปดนะครับไมล์ ห้าหมื่น ราคาแค่ ห้าแสน ต้นๆใครสนใจรอดูเลยและมีไฮบริดอยู่สองคันนะครับมี Civic อยู่ประมาณ สามสี่ คันแล้วเดี๋ยวมี City คันหนึ่งนะผมพาพี่รับชมคันนี้ก่อนไปดู City ก่อนดีกว่านะครับ Honda เดี๋ยวพาดูเจ็ดคันมี City หนึ่งคันนะครับมี Civic อยู่ประมาณ สี่ห้า คันอะนะครับแล้วก็จะมี Accord อยู่สองคันนะครับเป็นไฮบริดทั้งคู่เลยเดี๋ยวพาพี่ๆรับชมคันนี้ก่อนนะครับสำหรับใครสนใจนะครับ Honda ทุกคันที่ผมจะพาดูในคลิปนี้นะครับดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดสามเก้า สี่ ปีนะครับห้าปี สองจุดหกเก้า หก ปี สามจุดหกเก้า ครับและเจ็ดปี สี่จุดสี่เก้า นะมา City คันนี้ก่อนนะครับราคาดีนะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเป็นปีสิบเก้านะใครสนใจ Honda City ครับคันนี้เลยไมล์ประมาณแสนสองนะไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพัน ครับ หนึ่งจุดห้า วี สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับเป็นปีสิบเก้าคันนี้เลยได้สีบลอนด์ครับรถบ้านนะครับทะเบียน ซี ซี ศูนย์เจ็ด นะครับรถสวยน่าใช้ตัว V นะครับแล้วก็ได้ล้อแม็กแล้วนะครับรถสวยน่าใช้เครื่องพันห้านะคือคันนี้เป็นเครื่องพันห้าอยู่แต่ถ้าใครนะครับอยากได้เครื่องพันเทอร์โบผมมีนะปีประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง มีเหมือนกันคันนั้นไม่รู้สึกจะหลักหมื่นด้วยนะครับสนใจ Honda City ทักมาได้เลย ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ครับนี่ภายในได้เป็นเบาะหนังแล้วครับสำหรับคันนี้น้ำไม่ประมาณแสนสองผ่อน หกพันสามร้อย บาทตลอดสัญญานะครับได้ City ปีสิบเก้านะครับสนใจทักมาได้เลย ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ครับไลน์นะ แอท พี อี เค หนึ่งห้าสอง นะคันนี้เป็นตัวแถมพาดูไวๆแป๊บๆนะครับเดี๋ยวจะพาพี่ๆไปรับชมกันนะสำหรับ Civic นะครับมีตั้งแต่ตัว โฉมปัจจุบันนะครับตัว เอฟ อี นะครับมี เอฟ ซี นะ เอฟ ซี รู้สึกสามคัน มีสีบลอนด์สีเทาดำและสีแดงสีแดงนี่ เข้ามาใหม่นะเพิ่งเข้ามาจอดเลยนะครับยังปรับสภาพไม่เสร็จเลยนะไมล์แค่ ห้าหมื่น กว่าเดี๋ยวผมพาพี่ๆรับชมคันนี้ก่อนนะคันนี้ทะเบียน เก้าสี่แปดหก นะครับสีเทาดำแบบนี้มีสองคันนะครับตัว อี แอล จะมีเลนวอชนะครับคันนี้ปีสิบเก้านะไมล์ เก้าหมื่นสองพัน ครับเข้ามาพักหนึ่งแล้วอาทิตย์สองอาทิตย์นะคันนี้ไมล์ เก้าหมื่น กว่าๆนะครับ ห้าแหกหมื่นเก้าพัน ห้าหกเก้า สีเทาดำ อี แอล ได้เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย นะตัวท็อปเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย มี Honda Lane Watch ให้แล้วนะครับ มีกล้องถอยจอ touch screen ไฟโปรเจคเตอร์ คันนี้ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน ห้าหกเก้า ผ่อนเก้าพันสี่ร้อยนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ เก้าพันสี่ร้อย นี่ภายในคุณดูนะทรงสปอร์ตเลยนะครับเบาะนะคุณดูเบาะเขาดินะครับเรื่องของการออกแบบของเขาอะนะครับกินขาดอยู่แล้วเนาะสำหรับ Honda นะคันนี้มีกล้องถอยจอ touch screen นะครับเบรกมือปรับไฟฟ้าแล้วมี cruise control แล้วครับไมล์แค่ เก้าหมื่น กว่า ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน ป้ายแดงออกมาล้านหนึ่งนะ นี่นะครับรถสวยน่าใช้เลยนะสีนี้มีสองคันมีไมล์ประมาณแสนกว่ากับคันนี้ไมล์ เก้าหมื่นสองพัน นะคันนี้ครับราคาอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน ห้าหกเก้าผ่อน เก้าพันสี่ร้อย เองนะครับรถสวยน่าใช้นะสาย H ห้ามพลาดนะสำหรับเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย คันนี้ครับและมีอย่างเงี้ยแหละนะแต่เป็นปียี่สิบเข้ามาสีออกบลอนด์แบบเนี้ยคันนี้เป็น หนึ่งจุดแปด อี นะผมมี อี แอล ด้วยไมล์ สี่หมื่น นะคันนั้นปียี่สิบไมล์ สี่หมื่น ราคาอยู่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน สนใจมาเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูมุมบนขวานี้นะครับเป็นรูปนะคันเพิ่งเข้ามาใหม่สีบลอนด์ไมล์ สี่หมื่นเจ็ดพัน ประมาณเนี้ยปียี่สิบ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นหกร้อย บาทนะใครสนใจนะครับสีบลอนด์ไมล์น้อยคุณจัดได้จัดเลยนะครับอ่ะส่วนคันนี้เนาะที่บอกไปอ่ะเนาะห้าหกเก้าไมล์ เก้าหมื่นสองพัน ปีสิบเก้านะฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพันสี่ร้อย ส่วนคันนี้ครับ ห้าแสน ต้นๆนะ ห้าแสน ต้นๆปีประมาณสิบเก้า หนึ่งจุดแปด อี ครับ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ไมล์ เก้าหมื่น เหมือนกันนะครับห้าสองเก้าก็ผ่อนอยู่คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน ไปปลายๆนะ แปดพัน กว่าบาทนะฟรีดาวน์ผ่อน แปดพัน กว่าบาทนะครับห้าสองเก้า หนึ่งจุดแปด อี นะตัว E นั้นล้อมันจะไม่เหมือนกับ อี แอล นะครับต้องบอกงี้ครับตัวตัว E เนี่ยตัว minor change นะครับปีตั้งแต่สิบเก้าขึ้นไปจะได้ล้อลายนี้นะแต่ถ้าเป็น อี แอล จะได้ล้อเป็นลายนี้ นี่นะครับแต่ถ้าเป็นปีสิบแปดนะครับ อี แอล ได้ล้อลายนี้นะครับใครสนใจทักมาได้นะครับคันนี้กุญแจรองรับ Smart Entry แบบ Keyless ครับแต่รุ่น E นะภายในยังได้เป็นเบาะผ้าอยู่นะครับนี่เบาะผ้าครับจอเล็กนิดนึงนะครับเบาะผ้าจอเล็กนิดจอเล็กนิดนึงแต่มี cruise control push start อะไรอย่างเงี้ยให้เหมือนกันนะคันนี้ไมล์เก้าหมื่นครับ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน นะฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ แปดพัน กว่าบาทนะครับใครสนใจนะ Civic คันนี้จัดได้จัดนะครับรถสวยน่าใช้มีกล้องถอยมีจอ touch screen เหมือนกันแต่จอเล็กนิดนึงนะครับสำหรับตัว E อ่ะนะป้ายแดงออกมาน่าจะ เก้าแสน กว่าบาทนะครับตอนนี้ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับฟรีดาวน์ก็ผ่อนถูกนะคันนี้ผ่อนถูกครับผ่อนอยู่ประมาณสัก แปดพัน กว่าบาทนะสนใจทักมาได้ครับ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ไปครับไปลุยกันต่อเพื่อไม่ให้การเสียเวลาพาดูคันนี้ก่อน สองจุดศูนย์ นะครับตัวไฮบริดนะครับก่อนที่เราจะไปดูตัวท็อปเราดูตัวรองก่อนคันนี้ สองจุดศูนย์ ไฮบริดครับปีสิบเก้าไมล์ เก้าหมื่นห้าพัน นะรถสวยน่าใช้ครับคุณดูล้อแม็กเขาดิลายยังสวยไฟหน้า Full แอล อี ดี Projector ครับรองรับ Apple CarPlay เรียบร้อยนะความปลอดภัยดีเยี่ยมอยู่แล้วมี Honda Sensing เนาะโฉมนี้ยังไม่มีซันรูฟนะครับถ้าเป็นมีซันรูฟต้องเป็นตัวท็อป Hybrid Tech คันนี้สีขาวมุกครับไมล์ เก้าหมื่นห้า แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หมื่นสี่พัน กว่านี่ทะเบียนนี้เลยนะสามแปดเจ็ดหกครับได้สีขาวมุกหล่อๆแบบนี้ครับภายในอย่างหรูนะครับไม่แน่ใจล็อกไหมนะเพราะว่า Honda เนี่ยนะครับปกติมันจะล็อกนะเขาน่าจะเปิดแง้มไว้นี่คุณดูภายในเขาดิ นะครับมี cruise control กล้องถอยจอ touch screen นะครับอรองรับ Apple CarPlay นะมีแท่นชาร์จไร้สายอยู่ตรงข้างบนเกียร์เขาอะนะครับจะมีที่วางโทรศัพท์นะครับเป็นแท่นชาร์จไร้สายคันนี้มี cruise control มี Paddle Shift นะแล้วก็ตัวเนเนเขาอะ navi ตัว navi เขาอะโคตรดีครับเป็นใช้ของ Garmin นะนะครับตัว navi เขาใช้ของ Garmin ดังนั้นความเสถียรเนี่ยโคตรดีนะครับเบาะตรงนี้ปรับขึ้นลงได้แล้วคุณดูเบาะเขาดิอย่างหรูเบาะไฟฟ้าคู่หน้าแล้วนะครับแท่นชาร์จไร้สายมีให้แล้วนะภายในหรูหราน่าใช้ครับกระจกออโต้แล้วนะคันนี้ครับราคาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน ป้ายแดงออกมาล้านหกกว่าๆตอนนี้ แปดแสนกว่าแล้วนะฟรีดาวน์ผ่อนหมื่นสี่กว่าเองคุณนะครับม่านข้าง manual มี นะครับแบบนี้ด้านหลังนั่งสบายครับมีแท่นมีที่ชาร์จโทรศัพท์และมีแอร์หลังด้วยใครอยากได้รถนะครับประหยัดน้ำมันนะอันนี้เขาเคลมไว้อะยี่สิบสามโลลิตรนะครับยี่สิบสามกิโลต่อลิตรครับได้รถหรูหราแบบ Accord แบบนี้ถูกป้ายแดงก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับคุ้มค่าน่าใช้ได้สีขาวมุกแบบนี้นะครับฟรีดาวน์ผ่อนหมื่นสี่กว่าสนใจทักมาได้ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ครับสีขาวมุกนะครับรถสวยน่าใช้แบบนี้นะครับเพชรยนต์มี Honda อยู่หลายคันนะครับ ตรงนี้เป็นโซนพร้อมใช้เนาะก็จะมีอยู่ เจ็ดแปด คันนะแต่ในโกดังสามผมมีอีกเกือบสิบคันนะครับสนใจ Honda นะครับทุกรุ่นเนาะ Honda Jazz ครับ Honda City Civic นะครับ Accord ทักมาได้เลยศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ถ้าถูกที่สุดก็โมเอ่อ บี โอ ไหม บี โอ Amaze นะมีแสนกว่าบาทนะครับทักมาปีสิบสามเกียร์ออโต้ด้วยมาครับดูคันต่อไปคันต่อไปเดี๋ยวขอพาดู Honda นะครับอีกหนึ่งคันนะครับที่น่าใช้นะเป็น Honda Accord ครับตัวท็อปนะคันนี้ปรับสภาพเสร็จแล้วนะคุณดูเขาดินะครับทะเบียนสี่สามห้าแปดครับรถสวยน่าใช้นะล้อแม็กนะล้อแม็กสิบแปดอ่าล้อแม็กตัวคันนี้คุณดูนะล้อแม็กลายอย่างเท่ นี่นะครับล้อแม็กของเขาได้ลายนี้ไปเลยนะครับแล้วคันนี้ได้เป็นตัวท็อปครับป้ายแดง หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะหนึ่งเจ็ดเก้าเก้าตอนนี้ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน ปีหนึ่งเก้าไม่หนึ่งแสนกับอีกประมาณสัก ห้าพัน นะนะผมบอกเลยคันนี้คุ้มครับใครได้ไปคุ้มถั่วป้ายแดงเกือบล้านทะเบียนสี่สามห้าแปดนะครับเซ็นเซอร์รอบคันคุณสังเกตนะอันนี้จะมีเซ็นเซอร์รอบคันแล้วถ้าเป็นตัวรองจะไม่มีนะฟังก์ชันที่เขามีเพิ่มมาเนี่ยคือถอยจอดอัตโนมัติ สมมติคุณจะไปถอยเข้าซองนะครับอะไรแบบเนี้ยคุณกด autopilot ได้เขาจะถอยอัตโนมัติให้นะครับมีเซ็นเซอร์รอบคันกล้องรอบคันแล้วนะสำหรับคันนี้ Honda Sensing ผมบอกเลยโคตรดีความปลอดภัยดีขึ้นนะครับมี ชะลอเนาะการจะชนหน้านะครับแล้วก็มีการแจ้งเตือนด้านข้างนะครับมีการถอยเข้าอัตโนมัติมี sunroof sunroof เป็นแบบ one touch อ่ะคุณสังเกตนะถ้าเป็นของ Camry sunroof เนี่ยคุณต้องกดค้างใช่ไหมมันจะถ้าคุณปล่อยการกดค้างมันก็จะดับแต่อันเนี้ยกดทีเดียวเป็น one touch ครับซันรูฟก็จะเปิดปิดนะรถสวยน่าใช้หรูหราระดับผู้บริหารนะครับ Accord ป้ายแดงเกือบล้านแปด หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันตอนนี้ครับราคาเพียงแค่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวนะฟรีดาวเลยนะครับผ่อนเพียงแค่ หมื่นสี่พัน กว่านี่คุณได้ Accord ตัวหรูนะครับท็อปสุดเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับมีตรงเนี้ยแท่นชาร์จไร้สาย คันนี้ผมว่าคุ้มสุดแล้วอะนะครับนี่แท่นชาร์จไร้สายนะครับตัวหน้าจออันนี้ก็เชื่อมต่อนะครับกับเอ่อ Apple CarPlay ได้นะครับก็ฟังเพลงนะครับหรือการใช้งานแอปนะครับก็เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้เลยมี Honda Sensing นะครับมีตัว Lane Watch อะไรต่างๆให้ครบ Cruise Control ฟังก์ชันครบครับรองรับ Apple CarPlay รถสวยน่าใช้นะครับคันนี้หรูหราระดับผู้บริหารคุณดูดินะครับโคตรสวยนะครับคันนี้สำหรับ Accord คันนี้นะป้ายแดงล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันตอนนี้ครับแค่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวครับผ่อนหมื่นสี่กว่ารถสวยน่าใช้แบบนี้หรูหราระดับผู้บริหารแบบนี้ประหยัดน้ำมันยี่สิบสามโลลิตรแบบนี้ได้ไปคุณไม่ผิดหวังนะสำหรับสาย H นะครับคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดสามเก้า สี่ ปีครับ ห้า ปี สองจุดหกเก้า หก ปี สามจุดหกเก้า เจ็ด ปี สี่จุดสี่เก้า ครับฟรีดาวผ่อนหมื่นสี่กว่าได้ Accord นะครับที่ตอนออกป้ายแดงอ่ะคุณผ่อนอยู่เกือบ สามหมื่น สองหมื่น กว่าบาทนะตอนนี้คุณผ่อนแค่ หมื่นสี่พัน เองนะ หมื่นสี่พัน กว่าสนใจทักมาได้ครับ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ครับไลน์ครับ แอท พี อี เค หนึ่งห้าสอง มาดูอีกคัน คันนี้ครับเพิ่งเข้ามาใหม่ อี แอล หนึ่งจุดแปด อี แอล ปีสิบแปดนะครับรถบ้านย้ำนะคันนี้รถบ้านมือเดียว เจ้าของหนึ่งมือ ได้สีแดงได้เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ หนึ่งจุดแปด อี แอล ปีสิบแปด ไมล์แค่ ห้าหมื่น กว่าๆครับได้สีแดงแบบนี้เท่ๆแบบนี้ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ย้ำนะราคานี้เลยห้าหนึ่งเก้าฟรีดาวผ่อนอยู่ แปดพันเจ็ดร้อย ปีสิบแปดครับแล้วได้คุณได้ไมล์แบบไมล์น้อยอ่ะเนาะไมล์ประมาณ ห้าหมื่น นะไฟโปรเจคเตอร์นะครับมีไฟ daylight นะครับแล้วก็มีไฟตัดหมอกให้แล้วนะล้อแม็กที่บอกไปอาจจะเป็นลายนี้นะนะครับ อี แอล ปีสิบแปดเบาะไฟฟ้าแล้วนะครับ push start นะ cruise control มีคุณดูดินะจอจอเจอนี่โคตรน่าใช้อะนะครับนะภายนอกแดงภายในดำล้วนเลยครับนะตัดกันนะแบบนี้นะครับใครสนใจคันนี้ครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เองฟรีดาวผ่อนแค่ แปดพันเจ็ดร้อย ตลอดสัญญาผมมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วไทยครับใครอยากได้ Civic สีแดงแบบนี้ ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับสนใจนะครับรีบจัดรีบจองกัน ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ไลน์ครับ แอท พี อี เค หนึ่งห้าสอง ไปไปจัดกันต่อคันนี้ครับน่าใช้มาก สี่แปดห้าเจ็ด อันนี้เป็นตัว อาร์ เอส นะครับปีสิบแปดครับไมล์แสนสามตัว เอช อาร์ วี นะครับตัวท็อปสุดนะตัว อาร์ เอส นะครับไมล์แสนสามปีสิบแปดคันนี้ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวครับผ่อน เก้าพันเก้าร้อย บาทได้ออกสีเทาเนาะนะมันไม่ใช่สีดำนะครับมันเป็นสีเทานะนะคันนี้ก็ฟังก์ชันครบนะได้ตัวท็อปมีซันรูฟนี่ภายในยังหรูคุณ นี่ดำตัดแดงนะครับสำหรับตัว อาร์ เอส เบาะเบอะน่าใช้นะครับอเนกประสงค์ครับมันก็เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย เหมือนกับ Civic นั่นแหละแต่นะครับมันก็เป็นยกสูงขึ้นนะครับแล้วก็เบาะหลังพับได้เป็นอเนกประสงค์นะครับแบบห้าประตูแบบนี้นะเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย เหมือนกันสนใจคันนี้ฟรีดาวผ่อนอยู่ เก้าพันเก้าร้อย บาทมาครับดูอีกหนึ่งคันคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าใช้ทะเบียนสองเจ็ดหนึ่งนะสำหรับ ซี อาร์ วี นะครับปีสิบแปดนะคันนี้ปีสิบแปดไมล์แสนสี่ สองจุดสี่ อี นะครับนี่หล่อๆหรูๆนะรถครอบครัวขับนุ่มๆ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน ปีสิบแปดครับไมล์แค่แสนสี่ป้ายแดงล้านห้าครับตอนนี้ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน นะผ่อนหมื่นหมื่นนิดๆนะหมื่นเศษๆหมื่นหนึ่งอะไรประมาณนี้ไม่ถึงหมื่นหนึ่งด้วยนะประมาณหมื่นหกร้อยอ่ะนะครับคุณได้ ซี อาร์ วี นะครับรถครอบครัวนะครับห้าที่ตัวใหญ่แบบเนี้ยนะไปใช้งานต่อได้เลยนะครับแล้วก็มีหนึ่งคันนะครับที่น่าใช้ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะครับสำหรับ ซี อาร์ วี นะครับทะเบียนแปดศูนย์หนึ่งสองนะรู้สึกว่าคันนี้มันก็จะได้ปีใหม่กว่านะรู้สึกปีประมาณยี่สิบเอ็ดป่ะอ่ะใช่ปียี่สิบเอ็ดครับไมล์ แปดหมื่นห้าพัน คันนี้ สองจุดสี่ เอส นะครับราคาแค่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน เจ็ดแปดเก้า นะผ่อนอยู่สักหมื่นหนึ่งหมื่นสองประมาณนี้นะนะครับมี cruise control ภายในหรูหราน่าใช้คุณดูบอกเขาดิ นะ texture เขาดีตะกี้ปีสิบแปด หกแสนสอง เก้าพัน อันนี้ปีสิบปียี่สิบเอ็ดนะครับปียี่สิบเอ็ดนะคันนี้ก็ราคาขยับขึ้นมานะ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน ป้ายแดงมีล้านห้าครับนะรถแค่ สามสี่ ปีนะครับสามปีกว่านะคุ้มค่าน่าใช้แน่นอนได้ไปคุณไม่ผิดหวังอ่ะนะครับสนใจทักมาได้ครับศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่เป็นไงบ้างครับสาย H วันนี้หวังว่าจะถูกใจนะครับหวังว่าจะถูกใจอัปเดต Honda ให้พี่รับชมแบบนี้นะครับ ใครสนใจ Honda คันไหนทักมาได้นะยังมีอีกนะผมมี Civic อ่ะไมล์สี่หมื่นมีไมล์ห้าหมื่นก็คันนี้สีแดงนะครับแล้วก็ไมล์เก้าหมื่นก็มีใครสนใจรุ่นไหนคันไหนไม่ว่าจะไฮบริดนะครับเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นะจริงๆมีเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย เทอร์โบด้วยนะครับเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย เทอร์โบก็เป็นตัว เอฟ อี นะครับเดี๋ยวพาไปดูไมล์สี่หมื่น นะครับไมล์น้อยสุดเลยก็คือ สี่หมื่น ปีสองพันเอ่อ สองพันยี่สิบสองนะครับปีสองพันยี่สิบสองไมล์แค่ สี่หมื่น โลไปครับเดี๋ยวเราไปจัดคันสุดท้ายนะคันนี้เคยเคยถ่ายในคลิปรวมไปแล้วนะครับ ที ที สอง ทีอ่ะนะครับยังขายไม่ได้นะใครสนใจ ป้ายแดงเกือบล้าน เก้าแสนกว่าตอนนี้ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หมื่นหนึ่ง กว่าๆนะสำหรับ Civic เอฟ อี นะครับตัว เอฟ อี เนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย Turbo อี แอล นะครับรถสวยน่าใช้นี่คุณดู นี่สีเทาดำคันนี้นะได้ไฟโปรเจคเตอร์แล้วนะทะเบียน เก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ไมล์สี่หมื่นโลครับนะตัว อี แอล นะเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย Turbo นะภายในหรูหราน่าใช้คุณดูดินะนึกว่าขับเครื่องบินนะครับการตกแต่งเขาอะนะคุณดูนะครับรถสวยน่าใช้นะคันนี้กริบกริบเลยไมล์สี่หมื่นปียี่สิบสองนะ warranty ศูนย์ยังอยู่นะสนใจคันนี้จัดได้จัดนะครับฟรีดาวน์ผ่อนหมื่นหนึ่งกว่าๆทะเบียน เก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่ง นะครับ เก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่ง คันนี้ผ่อนหมื่นหนึ่งกว่าๆนะครับได้ไมล์สี่หมื่นได้ Civic นะครับได้โฉมปัจจุบันแบบนี้นะสนใจรุ่นไหนคันไหนนะครับทุกคันที่พาดูดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดสามเก้า ครับใครสนใจคันไหนทักมาได้ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ไลน์ แอท พี อี เค หนึ่งห้าสอง ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับจะได้ไม่พลาดอัปเดตนะ Honda แบบนี้ให้พี่ๆรับชมเนาะรับชมกันบ้างนะสำหรับ Honda นะอาทิตย์หนึ่งอยากจะมาถ่ายสักครั้งหนึ่งอัปเดต Honda ประมาณนี้วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ